สวัสดีครับวันนี้ข้าวซอย Channel ก็มาร่วมกิจกรรมกับเขานะครับซึ่งนั่นก็คือกิจกรรม Guild War นั่นเองวันนี้ผมก็เปลี่ยนนะจากปกติเนี่ยผมจะเอาวีมา war นะครับแต่วันนี้ผมก็จะเอา Crusader มา war ซึ่งกิลหัวแดงของผมอะครับมีคนในกิลน้อยมากเลยแต่ว่าผมก็ยังจะมาเล่นกันทุก war นะแต่ว่าอาจจะมาเล่นได้ไม่นานซึ่งถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่อยากจะเข้ามา
หน้าหน้าบ้านโล่งครับเข้าได้
Guild War ร่วมกับกิลเราอะครับก็ยินดีมากๆเลยนะเพราะว่าผมก็อยากได้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยในการ Guild War ผมก็ของไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าก็เล่นเรื่อยๆนะครับ
แม่งเติมเร็วจังวะ
ก็งบประมาณไม่ได้สูงมากเนาะแต่ว่าก็มาร่วมสนุกกับพี่ๆเขาวันนี้ก็เอา Crusader มาแทงก็สนุกมากเลยได้เล่นกับทั้งทั้งกิลพี่ยับกิลพี่ไซเคิลกิลพี่สอกิลพี่ไอเฮียนะครับ แต่ว่ากิลอื่นๆก็
จังลุมกูจังเลยกูขอลุมมึงคืนบ้างเถอะ
ไม่ไม่ค่อยได้เจอนะ ก็นี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ผมมา Guild War นะครับ ก็สนุกมากเลยวันนี้มีพี่บางคนก็ของโหดมากเลยนะผมเนี่ยโดน Holy Light ทีเดียวสองทีเนี่ยหายหายไปเลยอ่ะ เนี่ยฮะ แล้วก็มีพี่ที่เล่นในกิลไอเฮียนี่โบแรงมากเลยนะครับ อันนี้ Crusader ผมเนี่ยจะเป็น Crusader status สายฟาร์มนะครับ
คุณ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 
หอกก็จะเป็นหอก tier D บวกเก้านะซึ่งหอกเนี้ยผมก็ขายอยู่นะเพราะว่าใจจริงเนี่ยผมอยากจะเล่นแอดมา war นะครับหรือไม่ก็วิเนี่ยมา war แต่ว่าช่วงนี้ผมก็จะเอา Crusader มา war ก่อนก็สนุกมากเลยนะพี่ๆที่เล่น Crusader นี่หลายคนมากเลยเป็นอาชีพที่คนเล่นเยอะใช่ไหมครับอาชีพนี้เนาะ นี่ครับในกิลผมก็จะมีสองคนนะครับที่เล่น Crusader ซึ่ง
ขุดหน่อยครับขุดหน่อยขุดหน่อย
คนหนึ่งก็จะเป็นพี่ไทม์นะอีกคนหนึ่งก็จะเป็นผมเองนะครับ
ขุดหน่อยครับขุดหน่อยขุดหน่อย ขุดขุดหน่อย
อืม ก็เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศต่อกันเลยเรื่อยๆนะครับ
นะครับครับผม ไม่ใช่คอนโดอยู่ข้างในตัวเองหรอก
คือตัวผมอะชอบมากเลยนะสำหรับเอ่อเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok Landverse อะครับ มันเป็นการ Guild War ที่ลื่นมากแล้วไม่มี lag เลยอะครับมันทำให้ผมรู้สึกสนุกไปกับมันมากๆเลยแล้วก็คนที่มา war เนี่ยเยอะมากๆเลยมีหลายคนครับมีทั้งของสุดของปานกลางของน้อยแต่ว่า
ผมโผล่อยู่หน้าวาร์ปผมโผล่อยู่หน้าวาร์ป
ก็ยังมา war มาร่วมสนุกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในการที่ผมเนี่ย
อยู่บ้านไหนกัน
เอ่ออัดคลิป war จริงๆจังๆครั้งแรกนะครับก็ ผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอาจจะเผลอไปแทงใครตายนะ
ผมโผล่อยู่หน้าวาร์ปผมโผล่อยู่หน้าวาร์ป อยู่บ้านไหนกัน
<laughs> หยอกหยอกเล่นนะฮะหยอกเล่น ร่วมสนุกกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ใครที่ยังเป็นสายฟาร์มอยู่อ่ะเออสายฟาร์มเนี่ยก็สามารถ war ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ของผมก็เป็นสายฟาร์มเนาะผมอยากให้ทุกๆคนนะครับที่ยังไม่ได้ war หรือว่าเป็นสายฟาร์มแล้วไม่กล้ามา war ยังไม่มีเพื่อนเล่นเล่นคนเดียวเล่นเพื่อเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถมาร่วมกิลด์หัวแดงของผมได้นะครับ เพื่อมาร่วมสนุกกันนะ ผมไม่ได้ เลือกเลยนะว่าจำเป็นต้องมีของอะไรผมขอแค่เลเวลเก้าสิบ บวกเนี่ยพร้อมมอพร้อมมา war ด้วยกันทุกทุกๆ war นะพฤหัส วันพฤหัสกับวันอาทิตย์เนี่ยก็สามารถมาเข้ากิลด์ผมได้แล้วนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่เราแบบว่ามาเล่นสนุกกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปตีบ้านช่วงท้ายๆเวลานะครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่เรามาเล่นสนุกมาดันบ้านกันเล่นๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมเข้าเข้าไปหาบ้านและหาตีบ้านแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับ ผมก็กำลังเริ่มตีบ้านกัน ก็เจอกิวสองมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นหมีนะฮะ สุดท้ายนี้ข้าวซอย Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ